ตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความปลาชัยดีกว่าไปเป็นทาสกดระเบิดได้ <laughs> นี่มันได้แบบนี้สิ <laughs> พลังเหนือธรรมชาตินี่มันช่างรุนแรงเหลือเกินนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่เกมการทูตไม่ใช่ทางเลือกเดี๋ยววันนี้ก็จะมาต่อกันครับคาดว่าคงจะเป็นตอนจบแล้วเพราะเหลือเพียงแค่2 wave ในการโจมตีนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยได้ไปฟาร์มทรัพยากรมาบางส่วนเพื่อเอามาอัปเกรดนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยโอ้โห Town Hall นี่คือกินสวบทรัพยากรมากนะครับพอกับทรัพยากรผมกระเตื้องขึ้นมานิดนึงผมก็เลยเอาไปอัพกับพวกกลาโหมหมดนะฮะ barrack บ้าง siege weapon บ้างม้าบ้างประชาชนกับการทำฟาร์มเนี่ยยังไม่ได้มีการอัพเลยครับเพราะว่าทรัพยากรน้อยจัดๆก็จะพยายามเก็บต่อไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็ระหว่างรอทรัพยากรขึ้นเนี่ยเราก็จะไปล่าคริสตัลต่อนะครับทหารม้านี่เลย เราตั้งทัพรออยู่แล้วนะครับจริงๆ
Brave even before battle.
เมื่อ2วันก่อนในเกมเนี่ยผมได้ไปล่ามาแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีเยอะมากพอนะฮะต้องการประมาณหลักร้อยหลักพันอย่างเงี้ยเรียกว่าเยอะได้
I'm going.
<laughs> อยากได้เยอะๆนะครับจะได้เอามาฉีดใส่แบบบ้าคลั่งเลยครับผมแต่เช้านะครับเข้าสู่วันที่36นะในเช้านี้คงจะปรากฏแล้วว่าศัตรูจะมาทางไหนบ้างนะครับทางเดียวทางเดียวขอให้มาทางเดียว ทางเดียวไหมนะ อาจจะมีการคาดเคลื่อนเฮ้ย สี่ทางตะวันออกเฉียงเหนือ2ครับตะวันตกเฉียงเหนือ1แล้วก็ใต้1ทางใต้ปกติมันไม่ค่อยมาไม่ใช่เหรอวะเนี่ยทำไมรอบนี้มันถึงมาล่ะ ตัดไม้อะต้องยุติก่อนนะครับงั้นแบบนี้กำแพงเวอร์ชัน3เราสามารถสร้างได้คุณผู้ชมครับเวอร์ชัน3นี่ใช้เหล็กในการก่อสร้างด้วยแต่ผมมีไม้น้อยอาจจะได้ประมาณนิดนึงนะครับเราลองสร้างดูก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันจะอึดมากเลยคุณผู้ชมครับ เหล็กหล่อเย็นแน่นๆผมว่าจะขายเหล็กสักหน่อยนะครับจะเอาไปแลกกับเงินแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อเพนทหารใหม่จาก barrack 3นะครับมี2ตัวก็คือ Hammer Guy Hammer Guy นี่ใช้ค้อนทุบแรงมากส่วน Foot Knight ก็จะเป็นตัวที่อึดมากตีไม่ค่อยแรงนะครับถามว่าเราจะเอาอะไรระหว่างอึดกับแรงเนี่ยเอาจริงผมว่าผมชอบเคลียร์ไวๆจบไวๆก็จะเป็นตัว Hammer Guy ดีกว่าครับทางตอนใต้เรามีค่ายตัดไม้อยู่ต้องละทิ้งก่อนนะครับเนื่องจากนี่คือทางผ่านศัตรูเขาย้ายไปตำแหน่งใหม่ก็คือตำแหน่งทางฝั่งนี้เลยปลอดภัยนะครับไม่ค่อยมีใครย่างกายเข้ามานี่ครับคุณผู้ชมฮะ Forester Cabin ครับซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถปลูกป่าได้ไม่ต้องไปตัดป่าไกลแล้วนะครับเราก็สร้างเอาไว้สักประมาณ1ที่ก็เพียงพอแล้วมั้งเนี่ยทรัพยากรหมดแต่ก็เหลือในการสร้างไม้ขั้น3จัดไปครับของดีมาแล้วจะได้ทำให้เราเนี่ยมีการสร้างไม้ที่มันไวขึ้นหน่อยครับเฮ้ยข่าวดีคือทหารมาเราเจอแคมป์แล้วนะครับนี่เลยแคมป์เป็นแคมป์ขนาดเล็กไม่ใช่ขนาดใหญ่อะไรน่าผิดหวังเหมือนกันครับข้างบนมีอะไรไหมเนี่ย ข้างบนเป็นมืดๆโอ้แต่มีดงอยู่เยอะมากอย่าบอกนะว่าเป็นแคมป์ใหญ่น่ะ ใช่ใหญ่มากเยอะด้วยเก็บทรัพยากรอาหารได้มานะครับแล้วก็เหมือนมี3จุดเก็บเหล็กเลยถอยก่อนละกันนะ คือผู้ชมดูดิ เราถอยก่อนครับไม่ไหวไม่ไหวตั้งลำใหม่แล้วก็ต่อสู้เอานะครับ จัดแถวจัดแนวรบขึ้นมา1 นาทีครับบอลลูนกลับถึงบ้านแล้วโอเคบอลลูนงั้นก็เอาบอลลูนเนี่ยที่ได้เงินกลับมาเอาไปสร้างเป็น Chimera ครับสักประมาณนิดหนึ่งไม้หมดเกิดอะไรขึ้นนะทหารไม้หิวตายเหรอเขาบอกตอนนี้ทหารเราหิวตายแล้วครับ บางคนก้นโด่งชี้ฟ้าไม่ได้มีการบาดเจ็บจากการต่อสู้ครับแต่หิวไส้หิวตายต่างหากนะ โอ้โถเอ้ย มันก็ขึ้นได้อยู่แหละอาหารน่ะแต่มันก็ขึ้นช้าไงไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ขอโทษนะเพื่อนเราก็ทำเต็มที่แล้วเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ยังไม่ดีพอละมั้งโอ้แต่ที่น่าเป็นห่วงกว่าอาหารก็คือเหลือเวลาเพียงแค่5 วิเท่านั้นครับเอาละทุกคนกลับก่อนละกันนะและนี่คงจะเป็นโฉมหน้าของภัยร้ายงั้นสินะ ฝูงโทถือกระบองอันเบ้อเริ่มเลยครับเดินมาเป็นแถวเลยนะนี่ทางฝั่งใต้คุณผู้ชมครับงั้นแบบนี้ Chimera เดินหน้าเลยตัว Chimera เมื่อ2 ปีก่อนเนี่ยผมยังไม่เคยใช้เลยครับเพราะว่าไม่ทันอัปเดตนะแต่ตอนนี้นี่คือครั้งแรกนะครับมันคือระเบิดคุณผู้ชม เตรียมพร้อมใส่จุดสำคัญครับข้างหลังฝ่าเข้าไป ตามเข้ามา จากนั้น กดระเบิดหาที่กำบัง โอ้ <laughs> นี่ฉะนั้นที่เขาเรียกว่าราบเป็นนาบกองเนี่ย ร้ายกาจมาก Warrior เคลียร์พื้นที่เลยก็แล้วกันครับทางอื่นเป็นไงบ้างเนี่ยทางฝั่งข้างบนโอ้โหเยอะว่ะ เรามี Chimera อีกหนึ่งเครื่องไปครับเดินหน้าหน่อยส่วนจุดอื่นเป็นไงจุดนี้อาจจะโบลๆนะครับฉะนั้นแอดเที่ยวเลยครับลงเลย จี้มัน จี้จุดเดียวครับเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาในการฆ่าพวกนี้เหลือเกินนะฮะทหารม้าดาบนะครับที่ว่างงานอยู่นะพวกเรามาฆ่ามันหน่อยละกันนะครับ จะว่าไป Obelisk เราขั้น3เลยอัปเกรดก่อนครับ Chimera มาถึงหรือยังเนี่ย Hammer Guy เดินไปทางฝั่งซ้ายบนนะครับ Chimera จุดนี้รอสักครู่นะระหว่างรอ Chimera ออกมาถึงนะครับเราก็ ฉีดเลเซอร์ใส่มัน จัดการก่อน จี้เข้าไป มาแล้ว Chimera แต่ที่มันน่าเป็นห่วงก็คือรัศมีในการระเบิดของมันเนี่ยอาจจะสังหารเพื่อนด้วยผมว่าเอาตัว Catapult ลงจากหอคอยก่อนละกันครับ เข้าสู่โซนปลอดภัยหลบไปเลย ขยับไปเลยครับ Chimera เตรียมพร้อม หาจังหวะเหมาะเจาะครับ โซนซ้ายนี่ไม่มองเราเลยอ่ะอาจจะไม่อยู่ในสายตานะครับงั้นโซนขวารับคอเต็มๆไปกดระเบิดหาที่กำบัง กลิ้งกล่าวไปซะธนูครับอันนี้ skill ระเบิดไม่มีก็แสดงศักยภาพในการยิงไวขึ้นหน่อยมา Rapid Fire Open Fire จัดไป เข้าเลยประจันบานชาร์จยิงข้างหลังข้างบนเป็นไงบ้างเนี่ย Hammer Guy ไป Hammer Guy ทุบทุบ ทุบ โอ้โห damage เป็นวงกว้างด้วยนะครับแรงอยู่นะแต่ช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันหนัก <laughs> อาวุธที่ถืออยู่มันหนักมากครับ แจ๋วจุดอื่นเป็นไงบ้างทางฝั่งนี้ ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยอุ้ยทหารม้าตายหนึ่งเลยครับเบต้ามันยิงใส่เข้ามา อ๋อข่าวใหม่แจ้งแล้วว่าตอนนี้เนี่ยศัตรูจะมาในอีกวันที่43นะครับซึ่งวันนี้38นะฮะเหลืออีกไม่กี่วันครับวันหนึ่งตกประมาณ4เกือบ5ทีได้คุณผู้ชม ขยับเข้ามายิงหลังมันเลยจุดอ่อนของพวกเขานะครับ และแล้วในสงครามนี้ก็บอกได้เลยว่าเราสามารถชนะสงครามได้ความเสียหายไม่บานปลายนะครับเพราะความสามารถของคีเมล่าเอาจริงถ้าคีเมล่าไม่มาถึงเนี่ยผมว่าเราอาจจะแหวกกระจายไปแล้วนะครับอาณาจักรแตกแน่นอนนะแต่พอมีคีเมล่าหลายอย่างก็สบายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมมันดุร้ายมากนะครับอุ้ยเอ้าคุณผู้ชมเหล็กเราหมดแล้วนะครับจุดนี้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับเพิ่งมาหมดเนี่ยวันนี้ทั้งวันเนี่ยผมคิดว่าจะเก็บทรัพยากรให้มากๆแล้วก็ไปขายนะครับเอาไปขายเพื่อแลกเงินมาสร้างคีเมล่าแล้วก็อาจจะเป็นทีบูเช่ด้วยเรามีหินเหลือเอาหินไปเทให้กับตลาดก่อนแล้วกันนะครับ แล้วแคมป์ทางขวามือบนเนี่ยยังคงหลงเหลืออยู่เราส่งคนไปเคลียร์ดีกว่านะครับแล้วก็อาจจะอุดรอยรั่วสักเล็กน้อยนะฮะหินมา เอาละครับฝากด้วยนะ อันนี้เวิร์กช็อปเพิ่มการสกัดกลืนเกลือกทรัพยากรมาให้อีก 20% ครับใน area รอบๆว้าวฟาร์มครับเอาเลย เพิ่มฟาร์มมาให้นะฮะของดีมากเลยเนี่ยอันเนี้ยก็ <laughs> เป็นของช่วยชีวิตเรานะครับทำให้เราเนี่ยน่าจะหายหิวโหยได้นะครับงั้นก็ระหว่างนี้ทหารม้าไป
Even before battle.
ทหารขวาด้วยครับเดินด้วยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ว่างงานมากนะครับไม่ต้องปกป้องสถานที่ตัดไม้แล้วนะฮะแต่ทหารม้าน่าเป็นห่วงกว่านะครับเพราะต้องปะทะแล้วอ่ะ เป็นห่วงมากกลัวจะเป็นลมล้มพับไปอ่ะ ขอให้อย่าเป็นอย่างนั้นนะครับ อัปเกรดเราจะอัปเกรดอะไรดีนะครับอัปเกรดเป็นพวกการทำฟาร์มสัก2ที่เป็นการประเดิมก่อนเพราะเงินหมดแล้วส่วนเงินเนี่ยเราจะหาเพิ่มอีกนะครับก็คือ ขายเหล็กเช่นเคยครับไปการวิจัยเนี่ย เรื่องของกิลไหมแหละครับมีอันนี้โอ้ยน่าอัพมากเลยคุณผู้ชมครับเพิ่ม area เนี่ยกว้างขึ้น 20% เลยครับแต่ต้องรอให้หินครบก่อนนะฮะเราขาดอยู่4หน่วยครับ รอเก็บหินนะฮะ
Even before
เข้าไปครับทหารม้า ค่อยๆคืบคลานเข้าไปหินครบแล้วเพื่อไม่การเสียเวลากดเลยคาถาเพาไว้ได้ยิงได้กว้างๆขึ้น คีเมล่า ในหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะอีกอันนึงก็คือบาริสต้าครับโอ้โหขวานเองก็เจอศึกหนักเหมือนกันนะครับ warrior แต่พวกเขา damage แรงกว่า จะเป็นห่วงอะไรก่อนดีวะเป็นห่วงจุดนี้เก็บเลย
The city is under
โอ้โหเสียงนี่มัน สัมผัสได้เลยว่านี่คือประจุเวทมนต์มหาศาลเลยนะครับเราเก็บมาเยอะมาก หายหมดในทันตา
Our troops are under attack.
Troop under attack เก็บไป เราพวกเราทำให้ดีมากมีอะไรหล่นอีกหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย ยังมีไม้หล่นอยู่นะครับ เก็บแล้วกลับเลยนะ บารูในรอบนี้ผมขอเป็น Hammer Guy หน่อยแล้วกันครับได้5คนทรัพยากรหมดรอบต่อไปเราขายหินต่อครับได้มาอีก5หน่วยนะฮะ เยอะจังอ่ะ ทรัพยากรขึ้นอีกแล้วนะครับมีคนว่างาน50คน50คนนี้เนี่ยผมว่าเราเอาเป็นทหารให้หมดเลยดีกว่านะครับเนื่องจากว่านี่คือวันสุดท้ายรอบสุดท้าย ทหารจะดีกว่านะครับ งานเงินไม่ต้องทำแล้วเก็บเป็นทหารให้หมดนะฮะ กลับไปที่บ้านครับ hammer เรามาแล้วแล้วก็สร้างเป็น ballista ต่อแล้วกันนะฮะ ผมว่าต้องมี tower เพิ่มสักหนึ่งอันนะตรงนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่สามารถบรรจุได้นะครับเอาเป็นข้างบนเลยดีกว่าป่ะการวิจัยเสร็จสมบูรณ์ผมเล็งไว้แล้วว่าจะเอาอะไรครับก็คือ ballista ยิงไวขึ้น 20% ครับแล้วก็มีของพอในการสร้าง trebuchet อ่ะจัดไปครับของดีทหารของคุณถูกโจมตีแต่ดูจากบริบทแล้วเนี่ยเราได้เป็นฝ่ายโจมตีเขาซะมากกว่านะ <laughs> คุกคาม โดนคุกคามหน่อยซะมากนะ ที่เป็นภัยร้ายคงจะเป็นเครื่องยิงหิน damage เป็นไงบ้างเรายังคงแสดงความก้าวร้าวยังเหนือกว่าอยู่นะครับโอ้ยเก็บทรัพยากรเสบียงด้วย1กระสอบยึบเขาให้แล้วก็ไปตีเครื่องยิงหินเลยทางขวามือในป่าเนี่ยโอ้โหมันคับแคบมากเลยครับ ฟาดเข้าไปกองหนึ่งที่ประกอบไปด้วยพยาบาลแล้วก็ Hammer Guy เดินหน่อยดีกว่ามา อย่าบังเลือดกันนะถ้าบังเลือดเราถอยให้ไม่ทันนะครับ ยิงหินเหลือเครื่องเดียวแล้วโอ้ข้างบนอีก2เครื่องนี่ว่ะ Under Attack มันทำ damage ต่อเราไม่ค่อยได้เลยเนี่ยเพราะว่ามันเองก็อ่อนแอนะครับ ทหารก็ tier กันแล้วอ่ะจริงๆพูดถึง tier ถ้าเกมนี้มีระบบเก็บยศของทหารนะครับเอาจริงป่านนี้พวก Hammer Warrior Archer เนี่ย เราคงจะเป็นมือพระกาฬมากๆนะ ถ้ามีนะแต่ไม่มีก็ ทำใจรับสภาพต่อไปแล้วกันนะครับ ถึงตอนนี้มีคนเสียชีวิต1คนเหรอเนี่ยโอ้เพราะว่าเรามองเลือดไม่เห็นนะครับอันนี้ก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ ไปเก็บก่อน แต่เคลียร์ไวนะถือว่าเคลียร์ไวมาก เมื่อเทียบกับพวก archer แล้วนะครับเรามีเหล็กมีหินเยอะขึ้นนี่หว่างั้นแบบนี้เนี่ยเราไปหาทางอุดกันดีกว่านะครับอุดแนวขวาหน่อยไหมเอ้ยพูดถึงการอุดเดี๋ยวค่อยละกันบอสรอให้ศัตรูโผล่ก่อนแล้วค่อยอุดดีกว่าเผื่อเราจะเป็นการอุดเกอร์ไง มันจะได้สอดคล้องกับทรัพยากรที่มีนะครับ ใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้เกมนี้ คน41คน41คนนี้เอาเป็นว่าเอาไปเกณฑ์เป็น archer ไว้ปกป้องก่อนละกันกำแพงเรามีรูโหว่กับช่องว่างของทหารเยอะมากนะครับเอาไปเก็บไว้ให้หมดเลย
Our food stores are almost empty.
Archer วันต่อไปเริ่มต้นขึ้นแล้ว นะครับ archer เท่านี้หน้าไม้ไม่เอา
Our troops are under attack.
มันกินเหล็กไงล่ะครับเลยไม่เอา ส่วนบาริสต้า ต้องออกเยอะๆเลยครับบาริสต้าคาราเพาต่อไหมมันก็ไม่ได้มีป้อมให้ขึ้นแล้วนะยิงข้างหลังก็ยิงได้แต่ก็หาพื้นที่เหมาะสมน้อยอยู่นะครับงั้นเอาอย่างอื่นก่อนดีกว่าก็คือนี่นะครับ archer รัวๆเลยเหลือ16คนครับค่อยตัดสินใจทีหลังก็แล้วกันนะ hammer เดินช้าจังเลยอ่ะเรา speed เกมดีกว่าครับตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรนอกจากการเก็บทรัพยากรรัวๆป้อมไหมสร้างป้อมเพิ่มไหมล่ะครับป้อมเพิ่มเอาเป็นป้อมขนาด2แล้วกันนะ3คงไม่น่าจะไหวเนี่ยมันดูแรงเกินไปป้อมขวาเยอะแล้วป้อมซ้ายเยอะแล้วป้อมล่างก็พอมีป้อมบนนี้หายไปหน่อยหนึ่งนะครับเสริมสักหนึ่งที่ปรับก็ให้โอเค เฮ้ยทหารม้าถอยมา โหดีได้ขึ้นมาเห็นพอดีเลยนะครับเนี่ย
Research complete.
จะว่าไปบนนี้อาจจะเป็นจุดบอดของเรานะครับ
They are attacking again.
เราสร้างขั้น3เลยดีกว่าไหมเอาให้มันเป็นเคลือบ2ชั้นอย่างนี้ <laughs> กำแพงเคลือบของคุณผู้ชม ดูดิว่าจะตีเข้าหรือเปล่านะครับแต่ต่อให้ตีเข้าเนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะฮะโหสร้างแค่แป๊บเดียว ไม้เหลือ70หน่วยเลย <laughs> โคตรกินทรัพยากรนะเอาละครับทหารตอนนี้กลับมาหมดแล้วทหาร archer เรานะครับแบ่งส่วนเลยก็คือทางขวามือ ล่าง
On me way.
ประจำจุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับทหารขวานเข้าที่ไว้อย่าไปแจมกับเขาสิมีคนที่ไม่ได้ขึ้นด้วยนะครับงั้นแบบนี้เนี่ยเราอาจต้องกระจายไปที่อื่นนะครับเช่นนี้เป็นต้น จุดอื่นยังพอมีคนอยู่ครับ
Apparently, some people resort to eating rats.
20 คนในวันนี้ 20 คนนี้เอาเป็นตัว
Perhaps we should gather more real food.
ต้องขาย ของดีกว่านะครับเราขายหินเลยแล้วกันนะฮะ ขายหินเพื่อแลกเงินมา5หน่วยแล้วก็สร้างเป็นคิเมล่า5เครื่อง ส่วนตัวทีบูเช่เรานะครับขึ้นป้อมใหญ่ป้อมเล็กไม่สามารถขึ้นได้อีกอันนึงก็คือทางฝั่งขวาล่างนะครับที่มีป้อมว้าวคุณผู้ชมเพิ่งเห็นสายล่างครับมาทุกทางเลย หุย ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเพิ่ง speed เกมดีกว่านะครับเราใจเย็นก่อนแล้วก็การวิจัยเนี่ยต้องหาวิจัยด้วยนะครับเอาที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้ University ต้องข้ามไปก่อนนะครับเราไม่สร้างเพื่อปลดล็อกมาไว้อาจจะต้องเป็นอันนี้ฝึกได้ไวขึ้น 20% งั้นเหรอไม่เอาครับอันนี้ฝึกได้ไวขึ้นเลือดของทหารเพิ่มขึ้น15% ครับจัดมาเลย เราจะไปปะฉาดดากกันบ่อยๆกับพวก
Aiming man.
Hammer Guy นะครับ ศึกใหญ่กำลังจะมาแล้วยังไงต่อทีนี้เราต้องดูให้ดีๆทั้งฝั่งซ้ายโดนหนักแน่ๆนะครับดูจากรูปภาพที่มันแดงๆเถือกขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าต้องมี archer เพิ่ม archer สักเล็กน้อย warrior เราครับเดี๋ยว warrior กันตรงนี้ให้หน่อยก็แล้วกันนะ
This is going to be fun.
นี่คือจุดที่ warrior จะกันนะครับส่วนเรื่องของกำแพงเนี่ยเราอัดเพิ่มอีกสักหนึ่งชั้นดีกว่านี่คือโซนที่มันจะมาหนาแน่นเป็นการถ่วงเวลาเบื้องต้นครับนี่ก็ต้องทำเหมือนกันด้วยนะฮะเอาตามหัวมุมครับซื้อและยื้อเวลามาให้
Let's get to it.
ได้แค่นี้แหละครับเพราะว่าหินกับไม้หมดอีกแล้ว ต่อไปตัวคิเมล่าประจำจุดเลยละกันนะครับทางขวาบนหินหมดหนึ่งจุดนี้เห็นพอดีเลยลบทิ้งไปครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคิเมล่ากลับมาแล้วสร้างเลยครับเยอะๆบาริสต้าขึ้นป้อมซ้าย1จุด2จุด3จุดครับเพราะป้อมว่างทางอื่นนี่หาพื้นที่ว่างแทบจะไม่ค่อยได้แล้วนะครับไปซ้อนทับป้อมอื่นก็ไม่ได้ด้วยงั้นทางขวา2เครื่อง มีทหารที่ไม่ได้ขึ้นงั้นเหรอเนี่ย ป้อมซ้ายครับขยับไปเลย ข้างบนต่อด้วยครับข้างบนอันนี้ปราการอาจจะเยอะเกินไปแล้วแต่ทหารน้อยอยู่เราอาจจะต้องให้พวก Hammer Guy เนี่ยแหละไปประจำที่เอาไว้นะครับเดินหน้าขึ้นไปเลยกำแพงข้างบนเราครับ Archer นี่ ประจำจุดเอาไว้จริงๆสามารถสร้างตัว trebuchet อีกหนึ่งเครื่องได้นะครับผมว่านะ นี่แหละเอาไปประจำข้างบนไงมีช่องว่างอยู่หนึ่งช่องพอดีเลยนะครับ Ballista ทางฝั่งซ้ายมือบนอีกหนึ่งเครื่องนะฮะ ประชาชนน่าจะปลอดภัยนะครับในสภาวะแวดล้อมแบบนี้เครื่องหินเดี๋ยวถอยกลับมาก่อนละกันเพราะว่าถ้าไปชิดเกินไปเนี่ยอาจยิงเสริมไปไม่ได้ก็ได้นะฮะ คีเมล่าข้างล่างน่าจะสัก2เครื่องนะครับทางฝั่งขวาที่จะมาก็ต้องอีก1เครื่องด้วยกำแพงปิดเลยก็แล้วกันนะครับเหลือเวลาเพียงที่40วิแล้วต้องเตรียมพร้อมคน9คนครับใน9คนนี้เอาเป็น healer เลยครับเราจะไปสู้ด้วยเราจะไม่หดหูในกระดองแล้วนะครับไม่ใช่เต่าเราไม่ใช่เต่า บาริต้าทางขวานี้ขึ้นเลยครับมีพื้นที่ว่างอยู่นะ สร้างทันไหมเนี่ย trebuchet เรา ก็ภาวนาให้ทันนะครับส่วนคีเมล่าที่เหลือผมจะค่อยๆบังคับเองด้วยครับ บาริต้าอีก3เครื่อง3เครื่องนี้เอาไว้ข้างล่าง ทางขวา แล้วก็ข้างบน
The new starvation diet is really taking off, sire.
8 วิครับ8วิ สุดท้ายสงครามใหญ่จะระเบิดระอุขึ้นแล้วฮะ
Everyone's not eating.
archer ที่มาใหม่ครับขึ้นกำแพงรอไว้เลย
The enemy are preparing their final assault.
เตรียมพร้อม มาแล้วสินะ จากนี้ไปครับเป็นศึกตัดสินเราจะไหวหรือไม่มาดูกัน ทางไหนจะมาก่อนวะ ประชาชนประตูเมืองจะปิดแล้วนะครับรีบเข้ากำแพงเร็วๆเข้ากลับมา
They're attacking our buildings.
ถ้าไม่ทันแล้วก็ทางอื่นมีอยู่ครับโอ้โหเรื่องอะไรวะเนี่ยทหารมารบก่อนละกัน เข้ามาในปราสาทเร็วๆเข้า คือ มันจะเอาให้เราล่มสลายเลยคุณผู้ชมฮะงานเนี้ยมืดทะมึนมาเลยอะลำพังพลังของฮิวแมนไค เนี่ยจะเอาไม่อยู่แล้วนะ
The city is under attack.
ครับต้องพึ่งพลังของ God นะ God Meteor เดี๋ยวรอให้พวกเครื่องยิงเขาประจำที่ก่อนละกันครับแล้วเขาให้สั่งกด รอก่อนใจเย็นครับ
Our fortifications are under attack.
วง กว้างใน 3 2 ปล่อยได้ <laughs> พลังเหนือธรรมชาตินี่มันช่างรุนแรงเหลือเกินนะครับแต่นี่แค่แนวเดียวนะแนวอื่นยังมี ครับโอ้โหนี่จุดนี้
They are attacking the walls.
ไม่ลงถือว่าพลาดมากๆระวังศีรษะด้วย ลองจินตนาการตามคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเป็นทหารที่ประจำกำแพงอยู่นะและมีพลังนี้ลงมาช่วยคุณผู้ชมเนี่ย
Our fortifications are under attack.
มันจะเป็นยังไงใช่ ไหม ถ้าเป็นผมนะผมคิดว่าจะมีกำลังใจในการต่อสู้ฮึกเหิมขึ้นเยอะเลยนะครับจุดนี้เตรียมพร้อมไป เหลืออะไรเหลือ60นะครับมันใช้หลัก10ในการใช้แต่ละครั้งคุณผู้ชมฮะ Chimera จอดรอท่าก่อนละกันนะครับทางฝั่งนี้อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นี่ครับใช้เลย ลง
Fortifications are under attack.
สะใจจริง เดี๋ยวต่อไปคือภารกิจของพวก Chimera นะครับเดินออกไปไถสิ เดินหน้าเลย ต้องฝ่าไปอันตรายหน่อยนะครับ ออกจากรัศมีการระเบิดของกำแพงด้วย ทะลวงไปตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความปาชัยดีกว่าไปเป็นทาสกดระเบิดได้ <laughs> นี่มันได้แบบนี้สิ Archer ทักษะยิงไม่หยุดยั้งปฏิบัติได้โอ้ยทางขวามือตอนนี้ก็เริ่มที่จะอู้ฟู่ขึ้นแล้วนะครับประตูเมืองเปิดก่อนเราจะปล่อย Chimera ออกไปครับ Chimera เดินออกมาเส้นทางเนี่ยอาจจะขรุขระหน่อยนะครับฉะนั้นผมว่าต้องมี Ethereal Ray สาดแสงมาก่อนพลังเหนือธรรมชาติ ช่วยหน่อยเบิกทางให้ข้าซะ ดีครับตามมาเลย
Fortifications are under attack.
ตามมาอีกสิเราจะไปหาเครื่องยิงเขาก่อนนะครับน่าจะเป็นการดีนะ 3 2 1 กดระเบิด เยี่ยมกระจายไปซะจุดนี้เป็นรูโหว่กันเหรอ Chimera มา
Attacking the walls.
มันกำลังทลายบ้านสับเปลือเราอยู่นะครับ กำลังเข้าระยะการระเบิดแล้ว ตามฉันมานี่ เอาอยู่อยู่แล้วแหละตูม วู้
Fortifications are under attack.
ทหารมาแยกมาแบ่งหนึ่งส่วนครับ
Our fortifications are under
Axemen ในหิวกระหาย สงครามหรือไม่ออกไปสู้เลย Hammer Guy วิ่งลุยได้ไปครับ เฮ้ยเมื่อกี้เรากดที่ตัวไหนวะเนี่ย <laughs> กดที่ healer เฉยเลย healer ไป heal ที่ Hammer Guy ดีกว่านะครับ จุดนี้นะจากนั้น Meteor พร้อมใช้งานครับสาดส่อง จะลุ่งสางได้เลย เรามี Chimera ว่างงานอยู่หนึ่งที่นี่ว่าไปครับระเบิดเครื่องไม้สิ้นซากซะ ดู Hammer Guy ใกล้ๆกันคุณผู้ชมครับว่าจะทุบยังไงนะฮะ เดี๋ยวแยกไปทุบที่บริเวณตัว Clone Tower เราครับ จุดอื่นยังไงอะจุดอื่นตอนนี้โอ้โหหนาแน่นดูเลือดดิ
They are attacking our citizens.
สาดซอง สะอาดตาขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ไม่พอหรอกฮะเราต้องใช้ skill นี้ต่อ Ethereal เลย ช่วยหน่อย
Units are in combat.
ช่วยแนวหน้าหน่อย ข้างบนล่ะข้างบนตอนนี้เริ่มจะปลอดภัยแล้วนะครับแต่ทางฝั่งขวามือบนเนี่ยไม่ค่อยปลอดภัย healer ลงมาก่อนครับปาหินใส่เขาเฉยเลยนะฮะ มันจะระเบิดเสา Obelisk เรานี่ว่า Archer สกัดกั้นไว้ชุดใหม่ออกมาครับชุดใหม่คือ Swordsman อะไรนะวิวถึง limit แล้วครับ Hammer Guy กำลังเคลียร์พื้นที่ให้อยู่ Chimera ไม่มีใครสนใจเลยนี่ว่าโอ้โหกดระเบิดครับ <laughs> ทุกคนเมิน Chimera หมดเลยอะ หดหูเชมัดเลยนะฮะ ทางฝั่งนี้เนี่ยน่าจะใช้ Ethereal Ray แต่ไม่สิเราเหลือนะครับเราก็อัดเลย เน้นๆ เพื่อเจ้าโดยเฉพาะเลยนะครับ Archer ลุย ข้างบนเป็นไงบ้างข้างบนตอนนี้หมดแล้วนะครับ น่าจะเหลือแค่พวกซอมบี้นะ Hammer Guy เองก็เคลียร์พื้นที่สะอาดเหมือนกันครับเหลือแค่ทางนี้ทางเดียวแล้วคุณผู้ชม แต่สงครามนี้ครับพิสูจน์ให้เราเห็นอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พลังของสิ่งเหนือธรรมชาติหรือธรรมชาติเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าพลังของมนุษยชาติอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยเราอย่าดูถูก <laughs> แรงมากเลยเราควรจะรักษามันเอาไว้นะครับ
Our fortifications are under attack.
อย่าให้มันเนี่ยย้อนทำลายพวกเรานะครับ จบยังสงครามเหลือแค่จุดนี้จุดเดียวแล้วสินะ โอเคครับพวกซอมบี้ปะเนี่ยไม่น่าใช่เป็นแค่ธรรมดา GG หรือเปล่า GG ไม่ เกมกำลังพอดออกมา เข้าสู่ฉากที่ไม่สามารถ control ได้นะครับ และแล้ว จบเกมครับเราสามารถชนะโหมดท้าทาย challenge นี้ได้ เราสังหารศัตรูไป 34,213 กบฏครับนี่คือ <laughs> และนี่เลยคุณผู้ชมครับก็คือ Challenge Marathon ของเกม Diplomacy is not an option นะครับเป็นไงบ้างฮะสนุกท้าทายหรือเปล่านะครับสมเป็นโหมด Challenge เหลือเกินนะเนี่ยก็เอาตรงครับผมประหม่ามากในการป้องกันแต่ละครั้งนะครับแต่สุดท้ายเราก็สามารถชนะมาได้นี่คือปาฏิหาริย์สำหรับผมมากเลยนะครับครั้งก่อนเนี่ยเราแพ้ยับเลยในครั้งนี้กู้หน้าได้เลยครับ <laughs> เอาละคุณผู้ชมครับถ้าชอบในเกมนี้ไงฝากกดไลค์ Subscribe หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวสงครามคราวหน้าจะเป็นเกมอะไรบ้างรอดูแล้วกันนะครับในวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่สงครามต่อไปครับผม